วิศวกรสังคม กระบวนการพัฒนา soft skill ให้กับนักศึกษา โดยการจัดการเรียนรู้ข้ามศาสตร์แบบลงมือปฏิบัติจริง ผ่านการ coaching จากคณาจารย์และปราชญ์ชาวบ้าน เพื่อให้นักศึกษาได้วิเคราะห์พัฒนาแก้โจทย์ปัญหาด้วยตัวนักศึกษาเอง โดยมุ่งเน้นในการสร้างนักศึกษาให้กลายเป็นบัณฑิตนักคิด นักสื่อสาร นักประสาน และนักสร้างนวัตกรรม โดยนำเครื่องมือวิศวกรสังคมทั้ง ห้า เครื่องมือได้แก่ ฟ้าประทาน นาฬิกาชีวิต ไทม์ไลน์พัฒนาการ ไทม์ไลน์กระบวนการ เอ็ม ไอ ซี Model มาพัฒนาต้นทุนของชุมชน และเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมตามหลักการ บี ซี จี Model วิศวกรสังคมมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย จึงได้ร่วมมือกันกับผู้นำองค์กรนักศึกษาทั้ง เจ็ด หน่วยงาน ประกอบไปด้วย องค์การนักศึกษา สภานักศึกษา และสโมสรนักศึกษาทั้ง ห้า คณะ ภายใต้การกำกับดูแลของรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษา รองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาทั้ง ห้า คณะ และกองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย สร้าง หก นวัตกรรมที่จะช่วยผลักดันและสร้างมูลค่าเพิ่มจากทรัพยากรที่มีอยู่แล้วในชุมชน โดยไอเดียที่เราได้มานั้นคือการสร้างมูลค่าเพิ่มจากไผ่ จึงเกิดเป็นโครงการสร้างนวัตกรรมที่มีชื่อว่า โครงการยกระดับเทคโนโลยีและนวัตกรรมไผ่ฮิมภู ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม ธุรกิจไผ่สร้างเงิน สร้างงาน สร้างฐานเศรษฐกิจชุมชน และพื้นที่เป้าหมายที่เราเลือกก็คือตำบลศรีฐาน และตำบลห้วยส้ม อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย เรามาเริ่มกันกับนวัตกรรมตัวแรกกับกิมจิหน่อไม้ไผ่ฮิมภู จากองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลย กิมจิหัวใจไทยจากหน่อไม้ไผ่ของชุมชน กับการแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มจากผลิตภัณฑ์หน่อไม้ที่มีอยู่แล้วในชุมชน อย่างหน่อไม้ดอง หรือที่ชาวไทยเลยเรียกกันว่าหน่อไม้ซิ่ง ไปกันต่อกับเมนูพื้นบ้านที่ชาวอีสานยกนิ้วให้ กับแกงหน่อไม้กึ่งสำเร็จรูปไผ่ฮิมภู จากสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการ นวัตกรรมสุดล้ำที่ต่อให้คุณไกลบ้านแค่ไหนก็จะใกล้เพราะมีแกงหน่อไม้กึ่งสำเร็จรูป โดยการยกระดับและสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยวิธีการปรับปรุงบรรจุภัณฑ์และสื่อการตลาด สร้าง branding ให้กับชุมชน ต่อยอดผลิตภัณฑ์จากหน่อไม้ในน้ำยะนาง สู่แกงหน่อไม้กึ่งสำเร็จรูป ยังไม่หมดเรื่องของกินมาต่อกันที่ของทานเล่นสุดอร่อยกับคุกกี้ไผ่ฮิมภูจากสโมสรนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ถ้าคุณอยากลองอะไรใหม่ๆต้องคุกกี้หน่อไม้ไผ่ฮิมภูอีกหนึ่งการแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มจากผลิตภัณฑ์หน่อไม้โดยการนำวัตถุดิบอย่างหน่อไม้มาชูโรงเพื่อรังสรรค์เป็นเมนูทานเล่นที่แปลกใหม่และช่วยให้ทรัพยากรที่มีอยู่แล้วในชุมชนเกิดมูลค่าเพิ่มแบบไม่เสียเปล่า จบเรื่องของกินแล้วไปต่อกันกับน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงไผ่ฮิมภูจากสภานักศึกษาและสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีศัตรูพืชหมดไปเพราะสมุนไพรจากน้ำหมักไล่แมลงหลังจากที่หลายๆนวัตกรรมได้นำส่วนประกอบจากไผ่ไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตนเองแล้วทางสภานักศึกษาและสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจึงมองเห็นว่าถ้ามีการใช้ทรัพยากรแล้วก็ควรจะต้องมีการดูแลรักษาทรัพยากรไว้อีกทางเพื่อที่เราจะได้ไผ่ที่มีคุณภาพไว้ใช้ในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ต่อไปจึงเกิดไอเดียที่จะสร้างน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงน้ำหมักสมุนไพรที่จะช่วยกำจัดเพลี้ยอ่อนและเพลี้ยแป้งในสวนไผ่ฮิมภู อีกหนึ่งของใช้ในครัวเรือนที่ต้องมีทุกบ้านกับถ่านไม้ไผ่ไบโอชาไผ่ฮิมภูจากสโมสรนักศึกษาคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงดีดูดกลิ่นได้แถมยังเป็นถ่านไม้ไผ่บำรุงดินกับการสร้างมูลค่าเพิ่มจากกิ่งและลำต้นของไผ่เกิดเป็นถ่านชีวภาพเพื่อการเกษตรหรือที่เรียกอีกอย่างว่าถ่านไบโอชาด้วยกระบวนการแยกสลายด้วยความร้อนแบบไม่ใช้ออกซิเจนและใช้ความร้อนมากกว่า สามร้อย องศาเซลเซียสในการทำจึงทำให้ถ่านมีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้น
รหัสพอสำเร็จสามสี่
มาถึงนวัตกรรมสุดท้ายกับนิทานหน่อไม้ไผ่ฮิมภูจากสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์จากไม้ไผ่เล่าเรื่องใหม่ด้วยแอนิเมชันในปัจจุบันต้องยอมรับกันว่าสื่อมัลติมีเดียถือเป็นอีกหนึ่งในการสื่อสารที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุดไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์รายการข่าวสารสารคดีไปจนถึงแอนิเมชันนักศึกษาครุศาสตร์จึงได้นำไผ่มาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบและผลิตสื่อแอนิเมชันสำหรับเด็กเพื่อให้เยาวชนได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของพืชโตไวอย่างไผ่อีกทั้งยังมีส่วนช่วยประชาสัมพันธ์ให้คนภายนอกรู้จักไผ่ฮิมภูมากขึ้น ไผ่ฮิมภูไม่ได้เป็นเพียงแค่โครงการสร้างนวัตกรรม แต่เป็นสะพานที่เชื่อมโยงความรู้วิชาการ และภูมิปัญญาท้องถิ่นให้กลายเป็นของจริงที่จับต้องได้ ผ่านการลงมือปฏิบัติจริงของนักศึกษา นวัตกรรมทั้ง หก ชิ้นนี้เป็นตัวอย่างของการสร้างมูลค่าเพิ่มจากทรัพยากรของชุมชน ด้วยความคิดสร้างสรรค์และความมุ่งมั่น ซึ่งไม่เพียงสร้างประโยชน์ให้แก่ชุมชน แต่ยังสร้างนักศึกษาที่พร้อมจะเป็นบัณฑิตนักคิด นักสื่อสาร นักประสาน และนักสร้างนวัตกรรมในอนาคต สุดท้ายนี้พวกเราวิศวกรสังคม มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและมีส่วนร่วมในการพัฒนานวัตกรรมเหล่านี้ ขอบคุณคณาจารย์ ปราชญ์ชาวบ้านและชุมชน ที่ร่วมเป็นแรงบันดาลใจและมอบโอกาสให้นักศึกษาได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง การเดินทางครั้งนี้จะสำเร็จไม่ได้เลย หากขาดพลังจากทุกภาคส่วน ซึ่งได้ช่วยหล่อหลอมนักศึกษาให้พร้อมเติบโตเป็นผู้นำที่มีความคิดสร้างสรรค์ และมุ่งมั่นพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนต่อไป